สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ครับผม พี่น้องครับยังคงวนเวียนอยู่กับไผ่นะครับ พี่น้องยังคงวนเวียนอยู่กับไผ่หมอยาหักไผ่มาอ่าหมอยาฮากไม้มาพ่อเขี้ยวไผ่พี่น้องเขี้ยวไผ่ที่เป็นลักษณะหน่อไผ่เกิดขึ้นมาแล้วมาหดแท่งมาจากใต้ดินแล้วมาหดพี่น้องไปเบิ่งที่เป็นจังไดปรากฏการณ์หน่อไผ่ขึ้นมาแล้วหดนี่โอกาสเกิดน้อยพี่น้องเป็นลักษณะคล้ายๆคดแล้วก็แข็งน้ำพี่น้องแข็งมากนี่นี่พี่น้องเป็นคดไผ่คดหน่อไผ่นะครับแท่งขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็บ่เจริญเติบโตไปอีกแล้วก็หดแล้วก็เจียวลงเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสเกิดหายากมากพี่น้องมื้อนี้หมอยางไม่ว่าที่มานำไปใส่ประโยชน์นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สมมติฤดูกฐินนะครับเข้าสู่ฤดูใกล้สมมติกฐินพี่น้องเพราะว่าเขี้ยวหน่อไผ่นี่เฮาไปเฮ็ดเครื่องล่างเอาไปร่วมในงานกฐินนี่ที่ดีมากพี่น้องเพราะว่างานกฐินนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ตัวนี้นี่จัดว่าเป็นมีคุณวิเศษทางโภคทรัพย์นะครับที่ทำการตัดสะก้อนพี่น้องอย่างที่เอามาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเอาด้วยความยากลำบากมากๆเลยไปเดินนอไผ่หดกลายเป็นเขี้ยวไผ่ปกติเราเราจะเป็นนอไผ่ขึ้นมาแหละพี่น้องแต่ว่าเราหดนะหดแล้วเราก็บ่ใหญ่ไปอีกเราก็เลยหดแล้วเป็นเขี้ยวไผ่เป็นลักษณะเขี้ยวสวยเด้พี่น้องนี่โอกาสที่เกิดแบบนี้นี่หนึ่งในล้านนะครับหรือหนึ่งในหลายๆหมื่นแล้วก็แข็งเป็นหินอีกพร้อมพี่น้องแข็งมากเราเป็นคดที่เป็นฟันเจเคนำไผ่ขบฟันเจเคด้วยนำโอกาสเกิดยาหายากแล้วก็บ่มีพอโดยบังเอิญพี่น้อง ของทนสิทธิ์ที่เกิดจากไผ่ของทนสิทธิ์ก็คือของกายสิทธิ์นะครับที่เกิดที่เป็นลักษณะพืชเพิ่นก็เอิ้นทนสิทธิ์ ที่เป็นแร่เพิ่นก็เอิ้นกายสิทธิ์ เป็นทนสิทธิ์คือกันพี่น้องเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของที่มีฤทธิ์ในตัว นะครับดังเช่น หน่อไผ่ แล้วก็หด กลายเป็นเขี้ยวแบบนี้ หมู่หนึ่งเป็นประเภทหดนางอยู่ต่ำๆนะครับเป็นเป็นลักษณะนอหมู่หนึ่งเป็นแบบนี้พี่น้อง หดขึ้นมาบ่ใหญ่แล้วก็บ่โค้งอยู่ซื่อๆ เป็นคล้ายๆหัวนอปลายนอหมู่หนึ่ง อันหมู่นี้เป็นเขี้ยว นะครับ หน่อไผ่กลายเป็นเขี้ยวนี่โอกาสเกิดนี่ยากพี่น้องตัวนี้หายาก หมอยางใหม่มาพอจะโดนแล้วล่ะ แต่ว่าหากว่าท่านมีโอกาสใดนี่ เพราะว่าไปถามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าเอาไปปลุกเสกร่วมกับงานบุญกฐิน เพราะบุญกฐินเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับมีกล้วยอ้อยซอยปีมีพิธีกรรมขั้นตอนหลายอย่าง นะครับเอาไปร่วมปลุกเสกหรือเอาไปเข้าไปในงาน นะครับ จะลักษณะคล้ายๆธงธงนักษัตรประจำสี่ทิศพี่เนี่ยพี่น้องสีลักษณะคุ้นแบบเดียวกัน ธงแขธง ธงจระเข้ธงตะขาบธงเต่าธง นาง มัจฉาเนี่ยไหม เพิ่นว่าให้คุณวิเศษทาง โภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์พี่น้องนี่ แล้วก็มีมหาอุดในโต ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมที่ เขามาเบิง ขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามเป็นกำลังใจหมอยางใหม่ดูดีเสมอมานะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ล่าพี่ล่าน้องกันซ้ำนี่นะครับผม หมอยางใหม่ขอกล่าวก็มาสำบายดีครับพี่น้อง